โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้องขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการสรุป patch ใหม่นะครับ อัปเดตประจำวันที่ 15 เดือน 11 นี้นะเป็น patch ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะฮะวันนี้เราจะมาสรุปกันว่ามีอะไรปรับกันไปบ้างใน patch นี้นะมาฟังกันสั้นๆนะสำหรับคนที่ไม่ติดตามข่าวสารของ ROV นะฮะนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับคือเรื่องของฮีโร่ใหม่นะครับหรือการปรับ balance ของ Joker หรือสจวตนะครับกลายเป็นสจวตเนาะก็คือ Joker จะกลายเป็น skin นะฮะนะครับ skill เนี่ยยังคล้ายๆเดิมยังมีจรวดเหมือนเดิมมี ulti เหมือนเดิมท่า2ยังกัน damage เหมือนเดิมนะครับที่เปลี่ยนหลักๆคือ passive อันใหม่ อธิบายสั้นๆ ก็คือตีธรรมดาได้ stack นะครับ skill 1โดนได้ stack ulti โดนได้ stack นะครับไม่สามารถ skill เก็บกับ creep ได้แล้วต้องโดนฮีโร่เท่านั้นนะฮะ stack เต็มทำอะไรได้บ้าง stack เต็มเนี่ยมีอยู่4 stack นะถ้าครบ4 stack ปุ๊บทำงานทันที มีตีเร็ว มีวิ่งไวนึกถึง passive แวนได้เลย แล้วก็เมื่อเข้าโหมด passive เนี่ยก็จะได้ท่า1แบบอัปเกรดมา แล้วเมื่อตีธรรมดาเนี่ยก็จะลด cooldown ท่า1ได้ด้วย 1.5 วินะถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดนี้นะครับแล้วก็ถ้าฆ่าได้หรือ assist นะครับก็เข้าโหมดนี้ทันทีหรือ reset โหมดนี้ทันทีนะครับท่า1อัปเกรดมันต่างกับท่า1ปกติยังไงท่า1ปกติก็เหมือนปกตินะครับนั่งยองๆ แล้วก็ยิงกระสุนปืนเหมือนเดิม damage เบาลงค่อนข้างเยอะแต่มันมี mechanic ลด cooldown มาใหม่จาก passive เนาะไม่เป็นไรนะครับทดแทนกันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นท่า1แบบอัปเกรดเนี่ยหรือ stack เต็มเนี่ยจะยิงทันทีนะครับไม่ต้องนั่งยองๆนะครับ damage ก็ยังเบากว่าปกตินิดหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ skill ที่ไม่ต้องรอนะครับก็คือยิงออกมาทันทีเลย บอกได้เลยนะครับ patch หน้าเนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ DPS ค่อนข้างสูงเนาะเนื่องจากพอ passive มันครบเนี่ย stack ครบเนี่ยมันตีเร็วนะครับมากสุดถึง 80%เลยวิ่งเร็วนะครับมากสุดถึง 30%นะครับแล้วก็ท่า2เนี่ยยังคงกัน damage ได้เหมือนเดิมวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะ ulti เนี่ย stun นานขึ้นด้วยนะฮะเพราะงั้นดอยเลยมองว่า patch หน้าเนี่ยตัวของสจวตหรือโจ๊กเกอร์ patch ใหม่เนี่ยน่าสนใจสุดๆนะฮะก็ใครที่กำลังมองหา carry เก่งๆเนี่ยดอยว่า patch หน้าตัวของสจวตเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะฮะดีไม่ดีน่าจะโดนแบนบ่อยมากถ้าหลุดมาดอยแนะนำให้หยิบนะครับเป็นตัวที่น่าจะเก่งสุดๆนะสำหรับสจวตนะฮะนะครับไปต่อที่ balance ของฮีโร่กันบ้าง มาเริ่มที่ตัวของ TEERI นะครับ TEERI เนี่ยโดนเอา CC ในตัวของ ulti ออกนะครับแค่นั้นเลยไม่ดูดแล้ว ulti จะไม่ดูดต่อไป ต่อมาที่ CHAUGNAR ครับ CHAUGNAR โดน nerf ในส่วนของ skill 2นะครับทำให้การกัน damage เนี่ยลดลงเหลือแค่ 3.5% ต่อ stack นะแทนที่จะเป็น 5%นะครับถ้าดอยจะไม่ผิดมัน 5%มันตันอยู่ที่ 20%เนาะก็คือ4 stack เพราะงั้น 3.5%เนี่ยก็เท่ากับกัน damage ได้มากสุดแค่ 14%นะครับก็โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็จะบางลงนะสับช้างต่อมาครับที่ LAVILLE ครับ LAVILLE ได้รับการ buff passive นะจากการยิง 3 นัดเนี่ยนัดละ 40%เนี่ยกลายเป็น 50%แทนนะครับพูดง่าย LAVILLE เนี่ยก็ยิงแรงขึ้น 30%เลยเยอะขึ้นมากนะเพราะมันยิง 3 นัดนะฮะดอยว่า patch หน้า LAVILLE น่าจะยิงแรงสุดๆนะครับต้องรอติดตามเลย ต่อมาให้ตัวของ THORNE ครับ THORNE ได้รับการโจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะเมื่อก่อนมันตีอยู่ที่ 0.8 นะครับโดน nerf พลังโจมตีไป 20%อันนี้ลดการโดน nerf damage ตัวเองเหลือแค่ 15%แทนกลายเป็น 0.85 เพราะงั้น Thorn ก็อาจจะแรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับใช้คำว่านิดหนึ่งแล้วกันเนาะกระสุนฟ้าแรงเท่าเดิมไม่ต่างอะไรกันบ้างมันแค่ปรับสเกลให้เท่ากันเฉยๆนะครับในส่วนของ Raz ครับ Raz ได้รับการ buff นะครับทำให้ท่า1และ ulti เนี่ยใช้ energy น้อยลง 10 หน่วยนะครับต่อมาที่ตัวของ Valhein หรือพี่แวนของเรานะพี่แวนของเราได้รับการ buff นะครับให้ passive เนี่ยวิ่งไวมากขึ้นนะจากปกติเนี่ย 5%กลายเป็น 6%จากยุคที่มันเคยปรับมาแล้วเก่งที่สุดเนี่ยก็คือยุคที่มันปรับมาแล้ววิ่งเร็ว 7.5% นะครับปัจจุบันมันจะ buff มาเป็น 6%ซึ่งดอยมองว่าตอนนี้ 5% ก็ถือว่าเก่งค่อนข้างมากแล้ว 6% เนี่ยถือเป็นเลขที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะถ้า stack เต็มดอยจะไม่ผิดน่าจะวิ่งได้สัก 24%นะดีขึ้นเยอะเหมือนกันเราว่าตอนนี้ก็วิ่งเกือบไวแล้วแต่ถ้าได้ 6% เนี่ยน่าจะไวขึ้นมากนะครับแล้วก็ buff mana ท่า1ให้ใช้น้อยลงนะก็ดอยมองว่าตัวของแวนเนี่ยน่าสนใจนะเนื่องจาก patch ปัจจุบันมันก็ยังพอเล่นได้ไงถ้า buff มาอีกก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับสำหรับการวิ่งเร็วของ passive นะฮะต่อมามีอีกตัวหนึ่งอันนี้เพิ่งมาใหม่ถ้าดอยจะไม่ผิดเพิ่งมาใหม่ก็คือพี่ซานิสของเรานะฮะพี่ซานิสของเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill 2โดนแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยท่า2ของซานิสเนี่ยเมื่อใช้โดนเนี่ยจะตีเร็วแล้วก็ตีดูดเลือดนะฮะอันนี้ปรับใหม่ไม่ต้องใช้โดนแล้วขอแค่ใช้ก็พอจะตีเร็วแล้วก็ตีดูดเลือดด้วย บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากสำหรับพี่ซานิสนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า buff ขนาดนี้แล้วจะมาหรือเปล่ามันแบบมัน buff หลายรอบมากสำหรับซานิสเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้เป็นนอกของตีเร็ว ไม่ต้องเป็นนอกของดูดเลือดแล้วอ่ะเนี่ย buff มาเยอะเหลือเกินนะน่าติดตามเหมือนกันสำหรับซานิสว่ามันจะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับโอเค มาต่อที่ skill Challenger นะแบบรวดเร็วนะครับ skill Sprint นะครับไม่มีอะไรครับ cooldown น้อยลงนิดนึงวิ่งเร็วเนี่ย 30%ตลอดเวลานะครับไม่มีแล้ววิ่งเร็วช่วงแรกๆเร็วขึ้น 70%ไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นคือถ้าเกิดเราไม่อยู่ในการต่อสู้เนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นอยู่ที่ 50%แทนนะครับแทนที่เป็น 30% นะฮะแล้วก็ตัวของเราเนี่ยถ้าเกิดโดนผลของ slow เนี่ยมันจะโดนผลของการ slow ลดลง 50%สมมุติเราโดน slow 100%เราจะโดน slow เพียง 50%หรือถ้าเราโดน slow 50%เนี่ยก็จะโดน slow เพียง 25%นะครับเป็นการทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยโดนผลของ slow อย่างเช่นซูเปอร์แมนเนี่ยก็จะตกเครื่องยากมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่นี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่มาดูที่ spell ที่น่าสนใจของวันนี้นะคือตัวของ Execute ครับ Execute เนี่ยปรับใหม่ครับ cooldown น้อยลงครับเหลือ 60 วิอันนั้นยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ผลของการใช้งานเนี่ยคงเหมือนเดิมนะกดแล้วทำความเสียหาย 16%เป็น damage จริงนะต่อฮีโร่นะฮะเป็นวงเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนใหม่คือถ้าเกิดเราสามารถฆ่าคนได้นะครับในขณะที่ใช้ Execute นะฮะจะทำการ reset cooldown ของ skill Execute นะครับไปที่ 90%นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือจาก cooldown 60 วิจะเหลือ 6 วินะครับถ้าเราใช้แล้วฆ่าคนได้ ถือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับ skill Execute วันนี้นะครับก็คือปกติมันไม่ได้แบบดีเดย์อะไรมากแต่นี้คือถ้าเราสามารถใช้สัก 2 ครั้งใน fight ได้เนี่ยอาจจะมีผลค่อนข้างเยอะใน team fight นะแล้วก็ตัวไหนที่เป็นตัวที่คอมโบเดียวตายเนี่ยก็สามารถฆ่าได้รัวมากขึ้นนะครับพวก assassin ที่ไม่ได้อยู่ในป่าเนี่ยสามารถเล่น Execute ได้ดีมากขึ้นด้วยดอยมองว่าเป็น spell ที่น่าสนใจเลยแหละนะครับน่าจะทำให้เราดักฆ่าได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากมายนะครับเป็นตัวเลือกสำหรับ fighter ให้เลือกสำหรับ Flicker หรือ Execute นะครับประมาณนี้โอเคน่าจบไปแล้วนะครับสั้นๆนะสำหรับสมดุลฮีโร่แล้วก็ฮีโร่ใหม่อย่างสจวตนะฮะโอเคมาต่อที่ตัวของ map กันบ้างนะครับแล้วก็ Dark Slayer ก็สำหรับ patch ใหม่เนี่ยเราก็จะได้ map ใหม่มาด้วยนะครับซึ่ง map ใหม่เนี่ยก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น buff ฟ้าที่อยู่ชิดกับเลนกลางมากขึ้นนะครับจำนวนพุ่มใน buff ฟ้าที่หายไปมากขึ้น buff แดงที่กว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็พุ่มหายไปบางพุ่มนะแล้วก็ที่สำคัญนะก็คือตัวของพวก buff มังกร buff dark เนี่ยเมื่อก่อนมันจะอยู่ชิดกับ buff ฟ้าถูกไหมอันนี้ปรับใหม่ครับมันจะไปอยู่ชิดกับ buff แดงแทน ซึ่งทำให้วิธีการเดินเกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับพุ่มเลนกลางเนี่ยก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นอย่าง L เนี่ยมันก็จะกลายเป็น L เอียงมากขึ้นนะครับตรงพุ่มตรงเลนกลางน้ำเนี่ยก็จะหายไปเยอะมากขึ้นนะอะไรอย่างนี้หลาย ๆ อย่างนะครับ buff ฟ้าอย่างที่บอกก็จะกว้างมากขึ้นพุ่มน้อยลงนะครับทำให้ทีมกันเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะเพราะไม่ต้องเช็คพุ่มเยอะอะไรอย่างนี้นะครับส่วน buff แดงเนี่ยก็ยังพื้นที่กว้างมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของหลุมมังกรอะไรเงี้ยก็หลุมกว้างขึ้นนะครับประมาณนี้เนี่ยมันจะดูหนาขึ้นนะสำหรับหลุมมังกรนะครับหลุม dark ก็กว้างขึ้น น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับตัวของ map ใหม่นะครับมีพุ่มใหม่อะไรอย่างงี้นิดหน่อยนะไม่ได้ต่างจากเดิมมากเดี๋ยวเล่นไปสักพักก็น่าจะเข้าใจ หรือเข้าไปเล่นนิดหน่อยก็จะพอเข้าใจนะฮะโอเคมาเรื่องของ mechanic ที่สำคัญใน patch ต่อไปนะที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของ God Slayer นะครับหรือ God ในช่วงหลัง 15 นาทีนะครับมันจะกลายเป็น God ตัวใหม่นะครับหล่อขึ้นนะครับhandsome เก่งขึ้น อันนี้ดอยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเวลาตีมันเนี่ยยากมากขึ้นหรือเปล่า แต่หลักๆเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของ patch หน้าคือเราเวลาเราฆ่า God ตัวนี้ได้เนี่ยเราจะได้ buff ใหม่นะครับแล้วก็เราก็จะไม่สามารถเรียก God ตัวนี้ได้แล้ว ปกติเราจะเรียก God มาช่วยตีได้ถูกไหมแต่ patch หน้าเราไม่สามารถเรียก God มาช่วยตีได้แล้วนะครับก็คือ God ก็จะมีแค่ buff ที่ให้เราเท่านั้น ซึ่ง buff อันนี้เนี่ยของ God Slayer เนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายเป็น 5%นะครับของ max เลือดศัตรูนะครับเป็น True Damage ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเป็น creep เนี่ยก็สร้างเป็น 20%เลย ซึ่งอันนี้ดอยยังไม่ชัวร์เรื่อง cooldown ของไอ้5%อันนี้ว่ามันกี่วิ อันเนี้ยถ้ามันเขียนมันคือมันรัวได้ แต่คือดอยยังไม่ชัวร์มันยังไม่ได้เขียนบอกว่ามันกี่วิ cooldown กี่วิ ต้องรอติดตามต่อไปสำหรับ cooldown ของ buff dark ว่ามันกี่วินะครับ แต่ว่าไอใช้ที่ใช้ตีเข้า creep เนี่ยทำ damage 20%เนี่ยดีมากๆนะถ้าช่วง late game ใครได้ God ไปเนี่ยสามารถสู้กับ mega creep ได้สบายๆเลยนะเพราะมันตีเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับแล้วก็เกราะของ God อันใหม่เนี่ยเมื่อก่อนมันได้เกราะ 40%นะครับตีหมดก็หมดไปนะครับอันนี้ได้เกราะแค่ 15%แต่ว่าเกราะเนี้ยสามารถ refresh ได้นะถ้าเราไม่อยู่ในการต่อสู้คล้ายๆ amulet เลย สมมติเดินออกจาก fight ปุ๊บนะครับสักพักได้เกราะขึ้นมา 15%นะครับเข้ามารับ skill poke ได้อีกนะเป็น buff ที่เก่งมากๆนะ patch หน้า และอีกข้อหนึ่งนะสำหรับ buff God patch หน้านะครับ God patch หน้าเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในหลุม God เท่านั้นนะครับสามารถย้ายมาในหลุมมังกรได้นะเพื่อให้ไม่มีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี่ยได้เปรียบจนมากเกินไปนะฮะสามารถแบบทำให้เราเอ้ยบางทีเราก็อยู่ฝั่งแดงบางทีเราอยู่ฝั่งฟ้าเนี่ยทำให้ God มันสลับไปสลับมาได้นะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่หลุมเดิมบางทีทีมเราอยู่ใกล้ God ตลอดเนี่ยมันได้เปรียบเกินไปนะครับในช่วง late game ก็ทำให้เกม balance มากขึ้นในช่วง late game นะครับประมาณนี้ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ Vanguard ครับ Vanguard ของ God ใน patch หน้า God นะครับย้ำว่าเป็น God นะครับใน patch หน้าก็จะมีพลังพิเศษมากขึ้นนะครับ Vanguard patch หน้าของ God จะมีตัวของ buff นะครับที่ทำให้การโจมตีครั้งแรกต่อป้อมป้อมหนึ่งเนี่ยจะทำการ stun ป้อมได้นะครับstun ป้อมอย่างนี้เลย 2.5 วิเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนปิดป้อมเหมือนโอเมก้า stun ป้อมเลย feel นั้น 2.5 วิเฉพาะนัดแรกนะครับแต่ของแต่ละป้อมนะแสดงว่าถ้า Vanguard มันยิงป้อมนี้แตกแล้วไปยิงป้อมหนึ่งมันก็ stun ป้อมได้เหมือนกันนะเพราะงั้นอันนี้ระวังไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่ามันมียิงได้แค่นัดเดียวมันยิงได้ป้อมละนัดนะครับป้อมละนัดซึ่งมันจะทำให้ การตี God เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเราได้แค่ตัวเรียก God ออกมาแล้วก็ vanguard แล้วก็ buff ธรรมดาใช่ไหมอันนี้เป็น buff ที่ดีขึ้นมาก แล้วก็ vanguard ที่เก่งขึ้นมากนะ patch หน้าบอกเลยว่าจะทำให้การจบบ้านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปหน่อยแต่ vanguard นี่จะเก่งมากขึ้นมากเลยนะครับก็คร่าวๆสำหรับแผ่นนี้สรุปสั้นๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะที่สำคัญสำคัญก็จะมีการ nerf TEERI นะครับ nerf ช้างนะครับ buff LAVILLE เยอะ buff THORNE นิดหน่อย buff แลนนิดหน่อย buff แวนเยอะนะครับ buff ZANIS เยอะนะครับ Sprint ปรับนิดหน่อยนะครับ EQ น่าสนใจมากๆนะครับมีการปรับคาโนเชนนิดหน่อยดอยไม่อ่านแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ map ใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีการเดินเกมเยอะแน่นอนนะครับแต่ต้องไปปรับปรุงกันวันหลังว่ามันจะเป็นยังไงนะครับพุ่มใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ buff มังกรใหม่เรื่องฮีโร่ใหม่อย่างสจวตด้วย มันก็จะทำให้ meta จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะหรือถ้าเพื่อนมีคำถามสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ดอยไล่อ่านนะครับวันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน